Eurofighter Typhoon Eurofighter Typhoon คือสุดยอดของเทคโนโลยีทางการบินของยุโรป เครื่องบินรบแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ถือกำเนิดจากความร่วมมือของหลายประเทศ ได้แก่สหราชอาณาจักรเยอรมนี อิตาลี และสเปนเพื่อสร้างเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัย มีสมรรถนะสูงและสามารถรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศได้ทุกรูปแบบ Eurofighter Typhoon เป็นเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจที่โดดเด่นทั้งในด้านความเร็ว การบังคับควบคุม และการติดตั้งอาวุธขั้นสูงถือเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศยุโรปในปัจจุบัน การเปิดตัวครั้งแรกของ Eurofighter Typhoon ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับวงการการทหารและอุตสาหกรรมการบินอย่างมาก การออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวและความสามารถในการโจมตีทั้งกลางวันและกลางคืน ทำให้ยูโรไฟเตอร์เป็นเครื่องบินที่ถูกขนานนามว่า พายุไต้ฝุ่นแห่งท้องฟ้า โดยเฉพาะเมื่อนำมาใช้จริงในการปฏิบัติการทางทหาร ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นการป้องกันน่านฟ้าหรือการโจมตีภาคพื้นดิน Eurofighter Typhoon มาพร้อมกับเครื่องยนต์คู่ Eurojet EJ สองร้อย ที่ให้แรงขับสูงถึง เก้าสิบ กิโลนิวตันต่อเครื่องยนต์ทำให้มันสามารถเร่งความเร็วได้ถึงระดับ Mach สอง หรือประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่คือหนึ่งในเครื่องบินที่เร็วที่สุดในกองทัพอากาศยุโรป ความเร็วนี้ยังช่วยให้มันสามารถหลีกเลี่ยงขีปนาวุธของศัตรู และตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแต่เร็วยูโรไฟเตอร์ยังมีความคล่องตัวอย่างสูง การออกแบบปีกแบบเดลต้าผสมกับคานาดทำให้สามารถเลี้ยวหลบได้ในระยะกระชั้นชิด และทำให้การควบคุมขณะบินในความเร็วสูงหรือความสูงมากเป็นไปได้อย่างราบรื่น ระบบบิน Fly by Wire ช่วยเพิ่มความแม่นยำและความปลอดภัยในการควบคุมเครื่องบิน ทั้งยังสามารถประมวลผลข้อมูลจากเรดาร์และเซ็นเซอร์ได้แบบเรียลไทม์ Eurofighter Typhoon ยังโดดเด่นด้านอาวุธระบบอาวุธของมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศอย่าง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม Meteor หรืออากาศสู่พื้นอย่าง Storm Shadow Brimstone และ Paveway ไอ วี นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งปืนใหญ่อากาศขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร Mauser บี เค ยี่สิบเจ็ด เพื่อการสู้รบในระยะประชิดการบรรทุกอาวุธได้มากถึง เจ็ดพันห้าร้อย กิโลกรัมทำให้ยูโรไฟเตอร์กลายเป็นเครื่องบินที่พร้อมลุยทุกสมรภูมิ ในภารกิจสกัดกั้นหรือควบคุมน่านฟ้า ยูโรไฟเตอร์สามารถตรวจจับเครื่องบินเป้าหมายในระยะไกลได้จาก radar AESA รุ่น CAPTORE ที่ทันสมัยสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และยังสามารถส่งข้อมูลให้กับเครื่องบินลำอื่นผ่านระบบ Data Link นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งกล้องอินฟราเรด PIRATE สำหรับตรวจจับความร้อนทำให้สามารถระบุตำแหน่งศัตรูแม้ในสภาพแสงน้อย การเปิดตัวยูโรไฟเตอร์ในแต่ละประเทศเต็มไปด้วยความภูมิใจ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศอังกฤษ อาร์ เอ เอฟ เยอรมนี ลัฟวาเฟ อิตาลี แอโรนอติกามิลิตาเร หรือสเปน เอเจอซิโตเดลแอร์ ต่างก็จัดแสดงการบินโชว์สมรรถนะและการปล่อยขีปนาวุธให้ประชาชนได้ชมกันแบบใกล้ชิด โดยเฉพาะการซ้อมรบที่แสดงถึงความสามารถในการรบจริง ทำให้เครื่องบินลำนี้ได้รับความนิยมจากหลายประเทศที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ ประเทศอื่น ๆ ที่นำยูโรไฟเตอร์ไปใช้งานได้แก่ซาอุดีอาระเบีย ออสเตรีย กาตาร์และคูเวตซึ่งทุกประเทศต่างก็เห็นความคุ้มค่าของเทคโนโลยีและอาวุธที่ยูโรไฟเตอร์นำเสนอ และในอนาคตยังมีแผนที่จะพัฒนารุ่นใหม่หรืออัปเกรดความสามารถเพิ่มเติม เช่นการเสริมระบบปัญญาประดิษฐ์หรือเทคโนโลยีล่องหน แม้ว่าเครื่องบินไต้ฝุ่นจะถูกพัฒนาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ด้วยการปรับปรุงและการอัปเกรดซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์อย่างต่อเนื่อง ทำให้เครื่องบินนี้ยังคงทันสมัยและสามารถรับมือกับภัยคุกคามในยุคปัจจุบันได้อย่างดีเยี่ยม การใช้งานจริงในภารกิจต่างๆ เช่น ในลิเบียซีเรีย หรือบริเวณทะเลบอลติกล้วนเป็นบทพิสูจน์ว่าเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่สวยงามในการแสดงโชว์ แต่สามารถใช้ในสถานการณ์รบจริงได้อย่างทรงประสิทธิภาพ หนึ่งในจุดเด่นของยูโรไฟเตอร์คือการพัฒนาที่เน้นความร่วมมือของชาติพันธมิตรทางยุโรป ทั้งในด้านวิศวกรรมการผลิตและการบำรุงรักษาทำให้สามารถลดต้นทุนและกระจายเทคโนโลยีไปยังหลากหลายประเทศ ในขณะเดียวกันก็เสริมสร้างอุตสาหกรรมภายในประเทศที่เป็นพันธมิตร เป็นแนวคิดที่ไม่เพียงแต่เน้นความมั่นคงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเศรษฐกิจและความมั่นคงทางเทคโนโลยีของยุโรป การปล่อยตัว Eurofighter Typhoon ในภารกิจจริงมักเริ่มด้วยการบรรทุกอาวุธเต็มพิกัด ก่อนทะยานขึ้นจากรันเวย์ด้วยพลังของเครื่องยนต์คู่ เสียงคำรามของมันดังกึกก้องไปทั่วสนามบิน บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ก่อนที่เครื่องจะหายวับขึ้นฟ้าด้วยความเร็วสูง บางครั้งนักบินจะเปิดเผยผ่านคลิปวิดีโอการฝึกบินว่า การควบคุมยูโรไฟเตอร์เปรียบเหมือนขี่จรวดที่ตอบสนองตามมือคุณทุกอย่าง แม้กระทั่งในสถานการณ์ที่กดดันสูง Eurofighter Typhoon ยังได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่ายและดูแลรักษาได้สะดวก ทำให้เวลาในการปฏิบัติงานของเครื่องบินสูงกว่ามาตรฐาน และสามารถกลับขึ้นบินได้ภายในเวลาไม่นานหลังลงจอด จุดนี้เองที่ทำให้กองทัพอากาศหลายประเทศเลือกที่จะใช้ยูโรไฟเตอร์เป็นเครื่องบินหลักในการดูแลน่านฟ้า